สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพลอยและรถยนต์ All New Mazda 3 คันนี้เลยค่ะสำหรับ All New Mazda 3 คันนี้นะคะ เป็น Mazda 3 ปี 2019 ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าปรับโฉมมาใหม่นิดนึงค่ะ ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ดูเท่ขึ้น ซึ่งตัวนี้เป็นตัว S นะคะ ปี 2019 และที่แตกต่างจากเจนก่อนหน้านี้นะคะ คือนี่เลย รุ่นนี้ค่ะจะมาเป็นไฟเบอร์ทึบเลย จะไม่มีตัวไฟตัดหมอกมาให้ทำให้เพิ่มความโฉบเฉี่ยว แล้วก็ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์แบบ LED ค่ะ มาพร้อมกับระบบไฟหน้าสูงต่ำแบบอัตโนมัติ และไฟหน้าเปิดปิดแบบอัตโนมัติด้วยค่ะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถค่ะ และกระจกมองข้างปรับพับด้วยไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับฟังก์ชันการพับเก็บอัตโนมัติได้ด้วย กระจกมองข้างนี้ค่ะ สามารถปรับระดับอัตโนมัติเมื่อเข้าเกียร์ถอยหลังได้ด้วยเช่นกัน และสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยค่ะ ขนาด 18 นิ้ว และที่สำคัญเลยค่ะ ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลยค่ะ ในส่วนของมือเปิดประตูนะคะ ตรงนี้จะสังเกตเห็นได้ชัดเลยว่าในส่วนของรุ่นนี้เนี่ยมีการปรับจากโฉมก่อนอย่างชัดเจนค่ะ ในส่วนของโฉมก่อนเนี่ยตัวปุ่มปลดล็อกเนี่ยค่ะจะเป็นปุ่มสีดำๆเล็กๆ ซึ่งมันดูขัดตา แต่ในส่วนของรุ่นใหม่เนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็มันจะซ่อนเซ็นเซอร์ไว้ด้านในค่ะ และในส่วนของตัวถังที่เป็นทรง Hatchback นะคะ เขาจะเพิ่มตัวนี้มาให้ค่ะ สปอยเลอร์หลังสี Piano Black นะคะ ซึ่งมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ ไฟท้ายของ Mazda 3 คันนี้นะคะ ยังคงคอนเซปต์เดิมค่ะ เป็นไฟทรงโฉบเฉี่ยวนะคะทำให้ดูสวยมากยิ่งขึ้น แต่ในรุ่นนี้เนี่ยไฟท้ายจะเป็นตัว LED ค่ะ มาพร้อมกับโลโก้ Mazda 3 นะคะ แล้วก็คำว่า Skyactiv G ซึ่งบอกรุ่นว่ารุ่นคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ Skyactiv เครื่องเบนซินค่ะ และที่เปลี่ยนไปเลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้เลยค่ะ โลโก้นะคะจะดูมีมิติมากยิ่งขึ้น และเขาได้ซ่อนตัวนี้ไว้ค่ะ มือเปิดประตูนะคะจะซ่อนอยู่ตรงโลโก้เลยทำให้ดูไม่เกะกะสายตา สเกิร์ตหลังนะคะ เป็นสีดำ Piano Black ค่ะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังทั้งหมด 4 ตำแหน่งค่ะ สำหรับภายในนะคะ สัมผัสแรกที่เรารู้สึกได้เลยค่ะ ภายในดูเป็นสีดำดูสปอร์ตนะคะ ดูเพิ่มความเท่ ค่ะ มานั่งกัน ด้วยความที่คันนี้เนี่ยเป็นระบบ Push Start เราก็แค่เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม Start ค่ะ ในส่วนของแผงประตูนะคะ ก็จะเป็นตัว Soft Touch ตรงนี้เลยค่ะ ให้ความสัมผัสที่นุ่มมาพร้อมกับโครเมียมสีเงินนะคะ แยกการใช้งานในส่วนของล็อกและปลดล็อกอยู่ตรงนี้เลยทำให้ผู้ขับขี่ใช้งานง่ายขึ้นค่ะ มาพร้อมกับปุ่มสำหรับพับกระจกและก็ปรับกระจกไฟฟ้าได้นะคะ ตัวเบาะของผู้ขับขี่นะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าค่ะ สามารถปรับได้ถึง 10 ทิศทางนะคะ และสำหรับรถรุ่นนี้ค่ะ เพิ่มความพิเศษขึ้นมา รุ่นนี้เนี่ยสามารถเซตที่นั่งได้ถึง 2 ตำแหน่งค่ะ ตัวพวงมาลัยนะคะ จะหุ้มด้วยหนังค่ะ แล้วก็พวงมาลัยเป็น power ไฟฟ้านะคะ สามารถปรับได้ถึง 4 ทิศทาง มาพร้อมกับระบบ มัลติฟังก์ชันนะคะ ก็จะด้านขวาเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Cruise Control นะคะ และด้านซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียง เป็นการสั่งการด้วยเสียงรับสายวางสายนะคะ ในส่วนของหน้าจอตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะตั้งค่าได้เลยค่ะ ผ่านปุ่ม Command ตรงนี้นะคะ แค่หมุน นะคะเราสามารถตั้งค่ารถของเราได้ เพราะว่า Mazda เนี่ยเขาเพิ่มฟังก์ชันนี้เข้ามาในรุ่น Skyactiv เราสามารถตั้งค่าการล็อก ประตูนี่เลือกได้เลยค่ะว่าจะล็อกแบบไหน ล็อกขณะขับขี่ไหม หรือล็อกขณะเข้าเกียร์สามารถปรับตั้งค่าได้หมดเลยนะคะ ตัวแอร์นะคะ กดสวิตช์เปิดค่ะ และตัวแอร์เนี่ยจะแบ่งแยกการทำงานแบบซ้ายและขวา นะคะ ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะคะ จะเป็นสีดำ Piano Black ค่ะ และตัวเกียร์เนี่ยหัวเกียร์จะหุ้มด้วยหนังนะคะ มาพร้อมกับ command ตรงนี้ไว้สำหรับควบคุมในส่วนของหน้าจอ และสำหรับรุ่นนี้ที่ทำให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวที่วางแขนค่ะ ผู้ขับขี่สามารถขับรถและวางแขนได้อย่างสบาย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาทำเป็น soft touch ที่ให้หน้าสัมผัสที่รู้สึกนุ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ และในส่วนของที่นั่งนะคะของผู้โดยสารแถวหลังนะคะ ก็เป็นเบาะหนังที่นั่งสบายนะคะ เพราะว่าด้วยตัวรถเนี่ยมีความสปอร์ตอยู่แล้ว ผู้โดยสารแถวหลังนั่งก็จะรู้สึกสปอร์ตนิดนึง แล้วก็มาพร้อมกับตรงนี้ที่วางแขน โดยรวมนะคะ ภาพรวมของรถรุ่นนี้นะคะ เขาจะเน้นวัสดุต่างๆ ให้เป็นตัว soft touch ค่ะ เพิ่มความสะดวกสบายในการนั่งและการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของ headroom โอเคค่ะ ได้ระดับที่พอดีนะคะ แต่ในส่วนของ legroom นะคะ ก็อย่างที่เจอกันในเวอร์ชันก่อนๆ ก็จะค่อนข้างที่จะแคบนิดหนึ่ง แต่ก็ ถ้าไม่แคบก็ไม่สปอร์ตเนาะ และก็ตรงนี้เลยค่ะ เพิ่มพิเศษมาช่องแอร์ค่ะ ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารแถวหลัง ที่ไม่ต้องแย่งแอร์กันแล้วนะ ขับสบาย คนนั่งหลังก็สบายค่ะ ในส่วนของที่นั่งแถวหลังนะคะ สามารถแบ่งพับเบาะได้เป็นแบบ 40 และ 60 ค่ะ ทำให้เราใส่ของได้กว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยรูปทรงที่เป็น Hatchback นะคะ ห้องเก็บสัมภาระตรงนี้ก็จะกว้างขวางค่ะ มาพร้อมกับแผงบังตาตัวนี้ค่ะ ซึ่งสามารถใส่แล้วก็ถอดออกได้นะคะ และสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ Mazda 3 นะคะ ปี 2019 ตัว S ค่ะพลอยขอฝากคันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะสำหรับคันนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ 45,000 กิโลเท่านั้น และคันนี้ที่สำคัญเลยเจ้าของคนเดียวเท่านั้นค่ะ และถ้าหากคันนี้ยังไม่ถูกใจใคร พลอยฝากเว็บไซต์นะคะ A+ Auto Thailand ของเราไปเลือกไปชมไปดูรถของเราในเว็บไซต์ได้เลยค่ะ หรือจะเข้าไปในเพจ A+ Auto ของเราก็ได้นะคะ รถสวยพร้อมใช้ไม่บานปลาย ฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ